ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ท่อนนี้ช่วยร้องหน่อย
ได้ยินเสียงเธอ กลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็
อบอุ่นหัวใจ มา เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นให้เป็นลุลา อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล แสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ทะเลสีดำไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาวโอบกอดฉันไว้ ทะเลสีดำไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดกันไว้เธอ รอดนตรีก่อนแป๊บนึง เอ๊ อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก ให้เธอจับมือฉัน ท่อนนี้ เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล เธอแน่ใจ ทุกคนดังๆนะจ๊ะ ทะเลสีดำ เงียบ เยี่ยม ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร
กอดกันไว้ เธอ ขอบคุณครับ อุ้ย อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะครับ อ๋ออยากได้รูป อยากได้รูป ก็จริงเหรอ ผมจะให้ยัง